สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกโคราชนะครับ ลูกโคราชนะครับ พาเล่นพากินนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับผม ก็มีน้องๆแฟนคลับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามเคยติดตามใน YouTube ก็ยังเรียกร้องเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้มีคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คอนเทนต์ก็เริ่มจะห่างหายไปบ้างนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็มีงานด้วยมีอะไรด้วยก็ต้องดูแลกันไปนะครับ ความรับผิดชอบหน้าที่ก็ยังต้องมีอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับจะเปิดหัวกันมาด้วยเจ้าคุณปู่สีเหลืองนะครับ คุณปู่สีเหลืองนี่ก็ห่างหายจากหน้าจอ YouTube กันไปนานพอสมควรนะครับผม วันนี้เราจะกลับมากับคุณปู่สายเหลืองนะครับ ว่ารูปร่างของเขายังจะอยู่ครบสมบูรณ์เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะพังสลายหายไปไหนหรือเปล่าไม่มีนะครับ ก็นอกจากที่จะทรงความเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนี่ย ก็ยังมีความสมบูรณ์นะครับ โดยที่ว่าการสร้างการต่อเติม มีความแข็งแรงคงทนนะครับ แต่ต้องออกตัวนะครับว่าทางผมเองเนี่ยทางลูกโคราชนะครับ ไม่ได้ทำรถขายนะครับ เป็นคนสะสมรถพูดง่ายๆนะครับ เป็นคนสะสมรถคนหนึ่งเหมือนกัน ก็เป็นรถโมเดลนะครับ ดูทางท้ายนะครับ โอ้โหบังฝุ่นนะครับ ฮิตตลอดกาลฮิตตลอดกาลนะครับ นานๆเลยนะครับ ผม ตอนนี้ก็บังฝุ่นหลุดนะครับ ฝั่งนี้หลุด แต่ฝั่งนี้ยังอยู่ดีนะครับ ให้ดูช้าๆรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็หุ่นของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เน้นแบบแต่งเรียบๆนะครับ ผมไม่ชอบสีที่มันมีลายเยอะหรืออะไรเยอะอย่างเงี้ย ผมว่าก็สวยนะ สวยอีกแบบหนึ่งนะ แบบเพ้นลายสวยๆอย่างเงี้ย แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนผมชอบแบบนี้นะครับผม โอ้ย ตอนนี้มาแล้วครับ ตอนนี้มารร้ายของเรามาแล้วครับ ทุกท่านรอดูนะครับ เขาจะมากวนผมแล้วนะ โอ้ย ขอโทษนะครับที่ภาพสั่นๆหน่อยนะครับน่ามาแล้วครับ นี่ครับเจ้าของรถครับตอนนี้นั่งถ่ายอยู่ในครัวครับ ของรถมาแล้วครับเสี่ยบูมครับ เสี่ยบูม เสี่ยบูมนะครับเอาไปไหนแล้วครับโอเคเอาหนูไปกินข้าวก่อนลูกเนาะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาได้ดูรถก่อน ก็คันนี้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ น่าจะ2,000 2,000 นิดนิด2,000 นิดนิดๆนะ ผมไม่รู้ราคาแน่ชัดว่าวันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผม ก็วันนี้นั่งถ่ายในครัวครับ ก็เป็นบรรยากาศครอบครัวนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ตอนนี้ location ของเราก็เริ่มจะหายไปแล้ว เพราะว่าที่นอร์เวย์นะครับ ก็เข้าสู่ช่วงหน้าหนาว เริ่มจะเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หมอกลงทั้งวันนะครับ หมอกลงทั้งวัน ใช่ แล้วก็จะหาแสงดีๆ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นรถคันชัดๆ ได้เสียงที่มันค่อนข้างที่จะ ไม่มีเสียงรบกวนก็ค่อนข้างที่จะหายากเหลือเกินนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม นะครับ ลูกโคราชก็ยังเหมือนเดิมครับพี่น้องครับเนาะ เดี๋ยวจะยกดั้มให้ดูจักทีหน่อย โอ้ย เป็นไงเรา คันนี้เนี่ยจะบอกเลยว่า ไฮไลท์เขาเนี่ยครับ มีหลายอย่างครับไฮไลท์เขาเนี่ย ถึงจะเป็นรถดูเรียบๆง่ายๆนะครับ แต่ไฮไลท์เยอะนะครับ เนี่ย เอาเริ่มจากหัวหมวกนะครับ หัวข้างบนนะ ก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟหัว มีป้ายสังกัดชัดเจนนะครับ ป้ายทะเบียนรถคันนี้เรายังไม่ได้ไปจดนะฮะ <laughs> ก็เลยยังไม่มีป้ายทะเบียนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ รถเราก็ใส่วิ่งงานใกล้บ้านนะครับผม ช่วงลงช่วงล่างก็ยังดีอยู่นะครับ ยังไม่มีบุบสลายหายไปไหนนะครับ ยังดีอยู่ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อย ไม่มีขาตั้งกล้อง ไม่มีขาตั้งกันสั่นนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเจ้าเหลืองนะครับ เหลืองปู่หน้ายาวนะครับ บังฝุ่นที่ผมติดไปเนี่ย ผม จะเน้นทำให้ว่าแบบว่าให้มันติดกับ ตัวกระบะนะครับ ซึ่งเวลาที่เรายกอย่างเงี้ย มันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อย แต่ผมทำเพื่อให้มันคล่องตัวนะครับ ยกได้อะไรได้นะครับ ฝาท้ายนี่ก็จะฝืดๆหน่อย ก็ดีหน่อยนี่นะครับ รถคันนี้นะครับ ได้สั่งทำมาก็น่าจะครบปีแล้วมั้ง ผมรู้สึกว่าคันนี้แข็งแรงที่สุดละ แข็งแรงมาก การทำกระบะของพี่แก กระบะดีสวยเนียน งานสีดีนะครับ กระบะเวลายกนะครับ เนี่ย ผมยกรถทั้งคันได้เลยเนี่ยครับ เนี่ย รถเนี่ยแข็งแรงมากครับ รถผมทุกคันนะครับทำออกมาจากเจ้าเดียวกันทั้งหมดนะครับ นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องสั่งรถนะครับ เรื่องสั่งรถเนี่ยมีปัญหาอีกแล้ว มีปัญหาอีกแล้วครับ เรื่องสั่งรถ โอเค ถ้าจะพูดเรื่องสั่งรถ ผมว่างั้นก็เอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมา เปิดหัวด้วยรถคันไหนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ รอติดตามรับชมได้เลยนะครับผม วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ กับคุณปู่หน้าเหลืองนะครับ คุณปู่หน้าเหลืองปู่หัวยาวสาย จันทบุรีนะฮะ นะครับผม ลากันไปด้วยภาพนี้นะครับผม สวัสดีครับ